นะฮะ
อืม
ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์สองร้อยห้าสิบแปดล้านเนี่ยดึงแล้วดึงอีกอยู่เนี่ยนะครับ
อาจารย์คะยังอีกอย่างนะคะ น่าจะแบบยังดีนะคะ ว่าเขาไม่สามารถจะขอสัญชาติคือคืนสัญชาตินายก Thaksin เพราะท่านเป็นคนไทยเกิดเมืองไทยใช่ไหมคะ
ถอนสัญชาติไม่ได้ครับ
ไม่งั้นเขาคงจะถอนสัญชาตินะคะถ้าเขาทำได้คงทำไปแล้วค่ะ
<laughs> ถอนสัญชาติไปแล้ว
ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีกระบวนการทางวุฒิสภานะที่พูดถึงท่านนายกสมชาย ซึ่งก็มีกระบวนการที่จะถอดถอนท่านออกจากตำแหน่งทั้งๆที่ท่านก็พ้นจาก
ครับ
พ้นมานานแล้ว
ตำแหน่งไปแล้วนะคะกรณีเจ็ดตุลา
ค่ะ
นะคะนี่ก็มันแสดงเห็นว่า
นั่นแหละครับ
ทำไมถึงไม่หยุดเสียที
นั่นแหละครับมันก็ยิ่งสะท้อนสิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วว่ามันเป็นกระบวนการไล่ล่าไปแล้ว
ค่ะ
ท่านสมชายก็พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนั้นก็พูดกันชัดเจนแล้วว่ามันใกล้วันที่วันที่สี่วันที่สี่ธันวาคมซึ่งจะต้อง
ค่ะใช่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องไปถวายพระพรนะครับแล้วก็รับฟังพระราชดำรัสใช่ไหมครับก็พยายามกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในอันที่จะสกัดกั้น ไม่ให้ท่านสมชายเนี่ยนะครับได้เข้าเฝ้าแล้วก็ทำได้สำเร็จจริงๆ
อาจารย์เสริมเสริมนิดนึงค่ะ คือคนที่พูดคือพูดบนเวทีใช่ไหมคะ ว่าจะไม่ให้ท่านสมชายเข้าเฝ้าเด็ดขาด ทำไมถึงได้โอ้โหวางแผนกันได้ชัดเจน
นั่นแหละครับ แล้วก็ทำได้สำเร็จจริง
อืม
ค่ะ
ๆแล้วก็ปรากฏว่าคนที่ทำให้กิจเรื่องนี้สำเร็จได้ก็คือศาล
ค่ะ
ศาลอีกแล้ว ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกรณีที่วุฒิสภานี้ก็เช่นเดียวกัน ก็มีอาการกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับว่าท่านสมชายก็พ้นจากนายกรัฐมนตรีไปแล้วบอกไม่ได้ยังต้องถอดถอนเพื่ออะไรเพราะต้องการที่จะไปตัดสิทธิ์ห้าปีก็ท่านถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไอตอนที่ไปยุบพรรค พลังประชาชนเนี่ยนะครับถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมครับนี่จะเอายังไงกันอีกเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะก็แหมเวลาก็เหลือเล็กน้อยนะคะอาจารย์คะ <laughs> จริงๆอยากจะให้ไป
ทางทางออกท่านนายก Thaksin ไหมคะว่าท่านน่าจะทำอะไร
ไปฟังท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้ที่ท่านแถลงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการพูดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังชักใยอยู่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันนะคะตอนนี้ไปฟังท่านพลเอกชวลิตกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ท่านที่เคารพคงจะ เข้าใจนะฮะว่าวันนี้เรายังพูดกันถึงเรื่อง อำนาจเผด็จการเผด็จการอะไรกันอยู่ตลอดเวลาและทุกคนก็มุ่งหวังที่อยากจะ อำนาจเป็นของประชาชน อย่างแท้จริง ท่านครับ เป็น จุดยืนของพรรคอย่างชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น พรรคสนับสนุนแนวทาง สันติวิธี แล้วปฏิเสธ ความรุนแรงทุกวิถีทาง เรา ขอร้องครับ ทุกภาคส่วนในสังคมของเรา แน่นอนที่สุดวันนี้เนี่ยกระบวนการหลายหลายกระบวนการไม่ใช่ ที่เกิดจาก พรรคเพื่อไทยของเราหรือกระบวนการเสื้อแดงเท่านั้นนะครับ หลายๆกระบวนการกำลังก่อตัวขึ้นแล้วก็กำลังเคลื่อนไหวกันอย่างมาก เพราะว่าระดับแห่ง มาตรฐานสองมาตรฐานมันขึ้นสู่จุดสูงสุดนะ ก็ขอ ยืนยันกับพี่น้องที่เคารพอีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจถึงจุดยืนของพวกเรา ว่าเราจะยึดมั่นในแนวทางสันติที่จะเปลี่ยนแปลง ให้อำนาจเป็นของพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างแท้จริง หรือที่เราเรียก มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันเป็นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของรัฐเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง เราจำเป็นที่จะต้องทำให้พระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงรับสั่งไว้ชัดเจนว่าพระองค์ท่านมีพระราชประสงค์ ที่จะให้อำนาจของพระองค์ท่านนั้นเป็นของประชาชน พรรคเพื่อไทยจะทำทุกอย่างนะเพื่อให้พระราชปณิธาน ขององค์พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์นั้นเกิดเป็นจริงให้จงได้
ค่ะนั่นก็เป็น สิ่งที่ท่านพลเอกชวลิตได้พูดที่พรรคเพื่อไทยนะคะเมื่อเช้านี้เหลือเวลาสองนาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านได้สรุปความเห็นตรงนี้ค่ะ
อาจารย์ตุ้มก่อน
ค่ะก็อยากจะกราบเรียนท่านนายกนะคะถ้าดูอยู่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะและเข้าใจท่านดีว่าท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะแต่อยากจะให้ท่านพยายาม เรียกร้องความยุติธรรมต่อไปนะคะอย่าเพิ่ง give up นะคะพยายามที่สุดไม่ว่าจะเป็นกับ ศาลโลกนะคะหรือว่าศาลที่ทำเกี่ยวกับด้านของ criminal justice นะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ทำที่สุดเลยค่ะเพราะว่าความเป็นธรรมมันต้องกลับคืนมาแน่นอนค่ะ ค่ะ
ครับเเคยมี
ค่ะอาจารย์คณิน
ท่านหนึ่งเคยพูดเอาไว้นะครับไม่ทราบไม่ทราบว่ายังจำได้ไหมครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับว่า คำพูดนั้นก็คือประเทศไทยโชคดี ที่มีคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้ใครโชคดีนะฮะแต่ว่าประเทศในโชคร้ายแน่นอนนะฮะ แต่ในส่วนของของ นักประชาธิปไตยถึงวันนี้นะครับก็มีความจำเป็นจะต้องพูดว่า ประเทศไทยโชคดี ที่มีท่านพันตำรวจโท Thaksin ดร ดร Thaksin ชินวัตรเพราะเหตุว่าเมื่อท่านถูกรัฐประหาร แล้วท่านถูกกระทำอย่างแสนสาหัสอย่างนั้นท่านก็ยังต่อสู้แล้วท่านกลายเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
พวกเราเป็นนักประชาธิปไตยวันนี้ต่อสู้โดยวิถีทางสันตินะครับก็มี พันตำรวจโทดร Thaksin ชินวัตรเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะยึดถือวิถีทางเช่นนี้ตลอดไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะนะครับ
ค่ะก็เรียกว่าท่านเป็นผู้ที่จุดประกายนะคะให้เกิดนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอีกหลายล้านคนพร้อมๆกันทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะสามารถที่จะทำให้บ้านเมืองนั้นเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่ใช่ประชาธิปไตยในฝันเท่านั้นนะคะที่เราต้องการค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณอาจารย์คณินบุญสุวรรณแล้วก็รองศาสตราจารย์สุดสงวนสุธีสรจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะโอกาสหน้าสนทนากันต่อนะคะอาจารย์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่กับรายการสถานีประชาธิปไตยนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรก็อีเมลกันเข้ามาได้นะคะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ